ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อม
ไป ได้ยังได้ยัง อ่ะไป5 4 3 2อ่ะ
อ่ะพี่โฟ
พี่โฟร์ทครับ
ร์
ครับ
เหมือนร้องเพลง บน
วันนี้มา
ครั้งแรกเลย
เวที
ร้องเพลง
ไม่
เนาะ
ใหม่ให้แฟนๆเป็นยังไงบ้างคะ
ครับใช่ ดีใจมากเลยเพราะว่าร้องเพลงแล้วมีคนร้องตามได้
เออ
กันแบบว่าเต็มเลยอะไรเงี้ยเออใช่ก็ดีใจครับเพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อยประมาณ6-7
อืม
วันมาครับใช่
วันนี้ยอดวิวทะลุล้านแล้ว
ใช่ได้ล้านวิวแล้วด้วยขอบคุณมาก
เออ
เย้ล้านวิวแล้วค่ะ
นะครับทุกคน แต่ว่าดีใจมากดีใจมากเพราะว่า ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้อะไรเงี้ยครับใช่ใช่
เห็นว่าเพลงนี้มีท่าเต้นด้วยใช่ไหม
มีครับมีครับมีท่าเต้น
มันยากง่ายสำหรับเราไหมท่าเต้น
ท่าเต้นทั้งเพลงเลยครับก็ไม่ยากหรอกถ้าทุกคนอยากเต้นตาม <laughs> ไม่ยากไม่ยากก็สามารถฝึกตามกันได้ครับ
เราเป็นสายเต้นอยู่แล้วเนาะ
สายเต้นไหมอ่ะ <laughs> ก็อยากเป็นสายเต้นครับใช่ปีนี้เดินทางมาแบบว่าแนวแบบว่า
เออ
dance dance นิดนึง
อืมคือยังไงครับมันจะแบบมาเล่นอยู่ในไลน์ศิลปินอยู่ตลอดอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราก็เข้าอยู่ในค่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับก็เดี๋ยวปีนี้น่าจะมี อีกครับมีเพลงมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้ฟังกันตลอดทั้งปีเลยอย่างที่บอก
มันจะมีแนวแบบเซอร์ไพรส์ไหมแบบเออร้องไห้แงแงหรืออะไรยังไงที่มันพีคๆกว่านี้
ร้องไห้แง่ๆเหรอ อย่างที่ผมบอกคนเราเนี่ยไม่ใช่มีความรู้สึกเดียวความรู้สึกรักหรือความรู้สึกเดียวก็คนเราเนี่ยก็สามารถอกหักได้คนเราเนี่ยก็สามารถชอบใครได้แอบชอบใครแล้วคนนั้นไม่ชอบกลับก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลอง
เออ อืม
รอครับรอดูว่าเออต่อไปจะเป็นอะไรบ้าง
อันนี้คือบอกพี่แกงใช่ไหมว่าแบบเออว่าต่อไปผมอยากได้เพลงแบบนี้นะอย่างนี้เหรอ
ก็คือเราวางแผน
ใช่ครับก็คุยคุยกันแล้วก็ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรามีแผนไหมคะโฟร์ทว่าแบบว่าเราตั้งใจจะออกเพลงนึงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ออกเพลงยังไงล่ะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะไม่นานครับเดี๋ยวก็ได้ ฟังกันใช่
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ใจแล้วเป็นยังไง
ได้เพลงสนใจแล้วก็รู้สึกดีครับก็ได้ เขาเรียกได้ทำอะไรที่ อยาก เคยอยากลองทำอะไรเงี้ยเออได้ลอง challenge ตัวเองดูว่าเออถ้าสมมติเต้นทั้งเพลงเลยจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อันนี้มีเวลาซ้อมนานไหมคะ
ซ้อมเหรอครับก็พูดตรงๆว่าเวลาซ้อมไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่าก็พยายาม แบบว่าตั้งใจที่สุดเพราะว่าอยากให้มันออกมาดีอะไรเงี้ยก็
เพราะเมื่อกี้แบบพี่แกงส้มชมด้วยนะพี่แกงส้มทุกชมว่าใช่ว่าแบบตั้งใจมากทั้งแบบตอนทำเพลงแล้วก็เรื่องเต้นด้วยมีเวลาซ้อมไม่กี่คิวอะไรเงี้ย
จริงเหรอ ชมว่าอะไร โอ้ยขอบคุณครับ
นะ
ชมชม
เออ เออเต็มเต็ม
ประเทศไทยเหรอครับ น่าจะมีโอกาสนะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะน่าจะมีคอนเสิร์ต ที่ให้ติดตามกันคอนเสิร์ตล่าสุดนี่จะเป็นคอนเสิร์ตชื่อว่า LOL ครับ LOL
อืม
ใช่
<laughs>
ใช่ใช่ LOL ใช่
เออ
LOL นี่จะเห็นเพลงของเรากี่เพลงคะบนเวที
ไม่ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ <laughs> ว่าเรื่องโชว์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเผื่อจะเข้ากับเพลงนู้นเพลงนี้อะไรเงี้ย
อาจจะ dance เร็วกว่านี้ก็ได้ใช่ไหม
อาจจะมีเพลง อะไรก็ได้ก็รอติดตาม
เอาโฟร์ทอยากโชว์ไปในเส้นทางศิลปินยังไงบ้าง
ผมอยากโตไปนะครับ จริงๆผมไม่อยากโตนะผมอยากอยู่อย่างนี้แหละ
เอา
หมายถึง <laughs> อยากโตอยากโตครับอยากให้ทุกคนเห็นในอีกมุมหนึ่งของผมแล้วกันไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมนะแต่ว่าผมพยายามจะทำเต็มที่ครับแล้วก็พยายามจะนำเสนอตัวเองใน ด้านศิลปินให้ทุกคนได้ดูว่าผมก็ มี passion ในเรื่องนี้อะไรเงี้ย ท้ายที่สุดคนจะชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ให้เขาตัดสินเองอะไรเงี้ยแต่ว่าผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอดูนะครับว่าผมจะเป็นยังไงนะครับ
แต่
กับ
นอกจากโต
ก็โตขึ้นแล้วเนาะ แต่ก็โตขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าในสระน้ำนี่คือเดือดเลย
ในไอจีก็แบบ นอกจากโตในศิลปินตอนนี้โพสโตแล้วค่ะ
เออ โตแล้ว
แล้วทำไมเด็กจะว่ายน้ำไม่ได้
เออ
เด็กมันว่ายน้ำได้นะ
เออแต่คนก็ไม่ได้โฟกัสที่แบบ
คนเขาคอมเมนต์กันแบบ
เออว่ายน้ำไง
อ๋อมันเสียวใช่ไหมเสียวใช่ไหม
มันมาเป็นลอนๆเลยลูก
มันก็ต้องมีนิดหน่อย
คลื่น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 
มันเป็นคลื่นใช่ไหม
เออ
มันเสียวนิดนึงบางที มันเสียวนิดนึงแต่ว่าก็ว่ายน้ำมันก็ต้องว่ายน้ำใครก็ใส่เสื้อแบบว่าสูทว่ายน้ำก็ไม่มีนะ
หนู พูดเองนะ ใช่ไหม คือมันปั้นมาดีแล้วมันปั้นมาดี
มันก็มีอยู่บ้างอะ
เออ
เนี่ยแล้วเราก็เขิน
เออ
ครับครับ
เขินไหมเขินไหมอะ
เขินไหม
ฮะ
เขินไหมเวลา
ทำไมต้องเขินด้วยไม่เขิน
ไม่เขินแต่คนก็ไปแซวอยู่เยอะ
เขินนิดนึงแต่ว่าพี่แซวอะผมก็เขินดิ
เออ
ไม่ใช่พี่ในคอมเมนต์เขาก็บอกว่าใครๆก็เข้าไปแซวว่าแบบโตแล้วนะเออมัมมี
เออ
ยังไม่โตครับผมยังไม่โต
สู้คิดนะ
ยังไม่โต
ผมยังเด็กน้อยอยู่
เออ
เราฟิตนานไหมอ่ะ
ไม่อยากโชว์ภาพลักษณ์ก็คือแบบว่าfeel แบบว่า น้องอยู่คอนโดพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า ถ่ายรูปให้หน่อยว่ายน้ำพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากให้แฟนๆได้เห็นกิจวัตรประจำวันของเราว่าทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า
แล้วซิกแพคนี้มีพอดีไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็พอตัวอยู่
เอ อตั้งใจขนาดไหนเราจะได้หุ่นแบบนี้
ไม่ใช่ พี่ถามแล้วเนี่ยผมเขินแล้วเนี่ย
เออเราฟิตขนาดไหน
ฟิตขนาดไหน
อืม
เออ
ไม่ก็ต้องแบบว่าก็อยากดูแลสุขภาพตัวเองอะไรเงี้ยให้มันโอเคตลอดเวลาอะไรเงี้ยเวลาทำงานจะได้ไม่เหนื่อยอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้เราพอใจยัง
ครับ
พอใจยัง
ช้างจริงๆมันไม่มีอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่า
เอา
อ้าว
เดี๋ยว
เราก็โปรโมทเมื่อกี้แล้วว่าเต็ม
เอาเราแต่ง
ผมโม้ไปงั้นแหละพี่ขอ
เอาแล้วเราที่พี่เห็นในไอจีอ่ะ
เอาจริงๆคือมันใช้เวลาฟิตหรือว่าแบบดูแลยังขนาดไหน ให้เวลาเราออกกำลังกายกี่วันอ่ะถามจี้ไปเลยอ่ะ
ถามจี้เลยครับ
เออเออ
ก็ผมที่จริงอะผมไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะว่าช่วงนี้ทำงานจริงๆผมไม่ได้ออกกำลังกายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบว่ามันมีเขาๆอยู่เพราะว่าก็เคยออกมาอะไรเงี้ย
อืม อืม เออ
เออพยายามจะคุมอาหารเอาอะไรเงี้ยเออกินผักกิน
อ่า
คาร์โบไฮเดรตกินโปรตีนได้พออะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม แต่เขาก็แบบไฟลุกอยู่นะ
ไฟลุกเลยเหรอพี่
เออ
แล้วเพื่อนว่าไงเจมีไนน์ว่าไงบ้าง
มาละ เจมีไนน์สงสัยเขายังไม่เห็นมั้ง
ยังไม่มาใช่ปะ
เขาเห็นเขาน่าจะเซลหน่อย
เออ
เนี่ยอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้รู้ว่าชอบ
ไปติดมาจากใครก่อนคำเนี้ย
อะไรครับ
ไปติดมาจากใครก่อน
ติดมาจากใครเหรอ
เออ
ไม่ก็ไม่ได้ติดมาจากใครหรอกไม่
เรารู้ความหมายใช่ไหมมันแปลว่าอะไร
แล้วความหมายหรือเปล่า
เซลล์อะก็เซลล์ไงก็เซลล์
เออ เออ
แต่ชอบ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 
ญี่ปุ่น
ครับ
อืม
ใช่สนุกมากครับสนุกมากได้ไปโชว์ครับก็เพลงนี้ไปโชว์ครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเลยครับก็ดีใจครับแล้วก็ วันแรกกับวันสองก็ได้หยุดพักแล้วก็ได้ไปเที่ยวกับพี่ๆก็จะเห็นตามแบบว่า story เห็นตามโพสต์ที่ลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างได้ทำงานกับพี่ๆบางคนเราก็ยังไม่เคยร่วมงานด้วยเลยเนาะใน
ใช่ครับใช่ก็พี่เหมือนไปเราได้รู้จักพี่ๆเพิ่มมากขึ้นครับได้รู้จักว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเป็นไง
ก็เป็นคน บางทีบางคนก็เหนือความคาดหมายนะครับ แต่ว่าก็น่ารักทุกคนครับพี่ใน GMMTV น่ารัก
ตำนานตก รถไฟเยอะแยะเลยอย่างของเราเป็นไงคะ
อ๋ออะไรครับ
ที่พี่มีตำนานตกรถไฟกันด้วย
เรามี
เอาเหรอ
เรามีประสบการณ์อะไรบ้างไหมไปญี่ปุ่น
มีเรื่องมาเล่าไหมมีเรื่อง
เออ เจออะไรไหมแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หลอนหลอน
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีแล้วเราไปเจออะไรมาบ้าง
เจออะไรครับ
ไม่มีอะไรไม่เรื่องไม่มีเรื่องอะไรเล่า
มีเรื่อง
เจอแต่
เจออะไรนะ
ไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอเพราะว่า ดีหมดครับ
เนี่ยเราขำมีพิรุธอ่ะ ขำเหมือนมันมีอะไรอ่ะ
เออ
ดีหมดครับ
ขำก็มีพิรุธเลย
เหรอ
เออ
อืม
ซีรีส์
อ่ะโฟร์ทตอนนี้ซีรีส์เราเป็นไงบ้าง
อ้าววกมาซีรีส์หน่อย
โอ้ยปวดท้องอะคำอะ
เออ
ซีรีส์อะ น่าจะใกล้ เกินมาครึ่งทางแล้วครับที่จะปิดกล้องอะไรเงี้ยใกล้ให้ทุกคนได้ดูแล้ว
อืม อืม
บรรยากาศการถ่ายทำเป็นไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
ครับก็บรรยากาศดีครับดีดี
เออ อะไรอะไร spoil อะไร spoil ให้แฟนๆบ้างอะอะไร spoil ได้บ้าง
บรรยากาศดีคือไงอ่ะ
เออมันดียังไง
ครับก็ทุกคนก็พยายามตั้งใจผลิตผลงานมาให้แฟนคลับได้ดูอะไรเงี้ยห่างหายจากซีรีส์ก็น่าจะปีกว่าๆแล้วครับใช่ก็ดูเหมือนแบบว่าไม่นานนะแต่ว่าก็นานอยู่อะไรเงี้ยเออ
อืม
ใครตัวตึงสุดในกอง
ตัวตึงสุดในกองครับ
เออ
ตอบตัวเองเลยตอบตัวเองไปเลย
จริงอ่ะ คนที่ชื่อป่านเนี่ยแสบมากเลยนะ
อ่า
ป่านเป็นผู้หญิงครับเขาแสบมากเลยดูเหมือนจะเรียบร้อยนะ
อ่า
ดูเหมือนจะเรียบร้อยนะแต่ว่าเขาไม่เรียบร้อยครับใช่แต่ว่าเขาน่ารักนะเพราะว่าเขามีความเป็นแบบว่าแมนแมนหน่อยอะไรเงี้ยตอนแรกก็กังวลอยู่ว่าเออถ้าสมมติว่าป่านเข้ามาอยู่ในผู้ชายสามคนเลยจะรู้สึกยังไงแบบว่า ป่านน่าจะแมน <laughs> แมนเกือบแมนที่สุดในกลุ่มแล้วอะไรเงี้ยเออ
แล้วอย่างเราอ่ะ
อะไรครับ
เราเป็นสายไหน
ผมสายแบ๊วครับ
อ่า
ยังไง
ล้อเล่นไม่ใช่ก็นั่นแหละครับก็เป็นเพื่อนๆกันรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยก็เวลาทำงานง่ายมากเลย
อ่ะอย่างเจมส์อ่ะเจมส์สายอะไร
เจมส์สายอะไรครับ สายง่วงมั้งไม่รู้กัน
นอน
ใช่สายนอนอย่างเดียว
ยังไงอ่ะ โชกุน
โชกุนครับโชกุนก็น่ารักนะเป็นน้องน่ารักเป็นงานเขาชอบชมผมทั้งวันเลยใช่ก็แบบว่าเอ้ยโหพี่โฟร์ททำไมหล่อจังเลยโอ้โหพี่โฟร์ทโหน่ารักจังเลยเดี๋ยวชมทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันรู้งานจบเป็น
จะได้ดูเมื่อไหร่คะ
ได้ดูเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับ อ่าน่าจะกลางปีครับประมาณกลางปีครับ
ประมาณกลางปี
เราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้รอดูเลยเพราะว่าแบ๊วมากในเรื่องอะไรเงี้ยเออแบ๊วกว่า
ทำการบ้านกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ทำการบ้านเยอะมากครับใช่ก็เรียนการแสดงแล้วก็พยายามไปดูซีรีส์ original อะไรเงี้ย ก็ไปดูมา
แฟนๆน่าจะตกหลุมรักแน่นอนถูกไหม
ไม่รู้ครับแล้วก็อยู่กับคนดูแต่ว่าผมก็ชอบนะ
แล้วอย่างเราแสดงเองไงเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกเออมันท้าทายดีเพราะว่า มันเหนื่อยไหมถามว่าเหนื่อยไหม
อืม
บอกว่าเหนื่อยมากเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันดีดกว่าตัวที่แล้วอีกหมายถึงว่ามี energy เยอะกว่าตัวที่แล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เหนื่อยมากแต่ว่าก็พยายามแบบว่า สู้ครับสู้ ใช่ขุดขึ้นมา
อ่ะ อ่ะมีคำถามจากทางบ้านส่งเข้ามาเขาบอกว่า
บ้านไหน
วันก่อนไลฟ์ วันก่อนไลฟ์เนี่ยที่ไลฟ์กันที่อยู่ญี่ปุ่นนะคุยอะไรกัน
ฮะ
มีคุยอะไรกันที่ไลฟ์ที่ญี่ปุ่นเออ
คุยอะไร
ที่หลบกล้องอ่ะเออเป็นไง คิดถึง
คิดถึงเหรอ ไม่นะไม่ได้คุยอะไรกัน
อ่า
อย่ามาคิดมโนไปเองแล้วเธอ
เหรอ
ขอร้อง
ใช่ปะ
ใช่ จริง
หรือจำไม่ได้หรือเปล่าหรือจำไม่ได้หรือเปล่า
อยากได้ยินอะไรอะชินก็ได้อะที่บอกว่าคิดถึง
เออ
อันนี้คือสิ่งที่อยากได้ยิน
เออฟังหน่อยเพลงของเราด้วยแล้วก็
ครับ
แล้วก็ product อ่า
ครับก่อนอื่นฝากMERCI นะครับกันแดด MERCI ครับก็ปกป้องผิว feel แฟนนะครับ feel แฟนยังไงเดี๋ยวต้องไปรอติดตามนะครับว่าจะมีกิจกรรมดีๆกิจกรรมมากมายเลยครับให้แฟนคลับได้มาเจอกันอย่างนี้ครับแล้วก็ให้พี่ๆสื่อมวลชนมาเจอผมนะครับแล้วก็ เพลงใหม่ครับเพิ่งปล่อยตอนนี้ล้านวิวแล้วครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพลงCandidate นะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปลองฟังดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ฟังแต่ว่าถ้าอยากฟังอีกรอบก็ไปฟังได้นะครับแล้วก็สามารถมี challenge TikTok นะครับไปดูใน TikTok ได้นะครับ Riser Music นะครับผมฝากด้วยครับ นิดนึงเหรอ
นิดนึง
ไม่ได้ถ้าอยากดูไป Riser Music
โอ้ย
ไม่ได้
challenge ตาม
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้นึงก็ได้
เออ เออเออ
อ่า
เออ ตบมือสิครับรออะไรครับผมเออ
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ